การคายน้ำของพืช สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ครับ จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนการลำเลียงน้ำของพืชไปแล้ว พืชก็จะมีการคายน้ำออกมา เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าการคายน้ำของพืชคืออะไร เราไปหาคำตอบกันในคาบเรียนนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปกันเลย พืชสูญเสียน้ำไป โดยการคายน้ำสู่บรรยากาศในรูปของไอน้ำผ่านทางปากใบเป็นส่วนใหญ่ และทางผิวใบเพียงเล็กน้อย เพราะมีสารคิวทินเคลือบอยู่ เป็นการป้องกันการสูญเสียน้ำ ในบางครั้งที่อากาศมีความชื้นสัมผัสสูง น้ำจะระเหยเป็นไอสู่บรรยากาศได้น้อยลง ทำให้การคายน้ำลดลง แต่แรงดันน้ำในต้นพืชยังสูงอยู่ จึงสามารถพบหยดน้ำที่บริเวณกลุ่มรูเปิดที่ผิวใบ ซึ่งเรียกว่า ไฮดาโทด มักพบอยู่ใกล้ปลายใบหรือขอบใบตรงตำแหน่งของปลายท่อลำเลียง การคายน้ำในลักษณะนี้เรียกว่า กัตเตชัน ทำให้พืชสามารถดูดน้ำทางรากเข้าไปใช้ได้ พบทั้งในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ พืชนอกจากจะสูญเสียน้ำโดยการระเหยเป็นไอออกมาทางปากใบแล้ว พืชยังสามารถสูญเสียน้ำเป็นไอน้ำออกมาทางเลนติเซลซึ่งเป็นรอยแตกที่ผิวของลำต้นได้อีกด้วย ปากใบเปิดเมื่อเซลล์คุมเต่ง และปิดเมื่อเซลล์คุมสูญเสียความเต่ง เซลล์คุมเต่งจะสูญเสียความเต่งได้โดยที่ความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์กำหนดความเต่งของเซลล์คุม เมื่อมีปริมาณโพแทสเซียมไอออนในเซลล์คุมเพิ่มขึ้น ทำให้ความเข้มข้นของสารละลายเพิ่มขึ้น น้ำจากเซลล์ข้างเคียงจึงแพร่เข้าสู่เซลล์คุม ทำให้เซลล์เต่งมากขึ้นและเปลี่ยนรูปไปทำให้ปากใบเปิด ในทางตรงกันข้าม การลดปริมาณโพแทสเซียมไอออนในเซลล์คุมทำให้ความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์คุมลดลง น้ำจะแพร่ออกจากเซลล์คุมทำให้เซลล์คุมเปลี่ยนรูปไปเป็นผลให้ปากใบปิด เพื่อนๆทราบไหมครับว่าปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำมีอะไรบ้าง ปัจจัยในการคายน้ำของพืชมีดังนี้ครับ เพื่อนๆครับ ทราบหรือไม่ครับว่าปากใบของพืชเนี่ยจะเปิดและปิดตลอดเวลาหรือเปล่านะ ชักสงสัยแล้วล่ะสิครับ เอาเป็นว่าเราไปถามพี่ยูเรนัสกันเลยดีกว่านะครับ พี่ยูเรนัสครับ ช่วยไขข้อข้องใจข้อนี้ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณพี่ยูเรนัสมากเลยนะครับ ที่มามอบความรู้ดีๆในวันนี้ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจกับการคายน้ำของพืชมากขึ้น เราไปดูกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่น้องๆได้ศึกษากิจกรรมเรื่องการคายน้ำของพืชกันไปแล้ว เพื่อนๆลองตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง คาบเรียนของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ